ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิตบนเส้นทางแห่งความโชคดี สำหรับฉันทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ฉันคู่ควรกับความโชคดีที่ดีที่สุด ฉันได้รับแต่ความโชคดีและสิ่งดีๆเสมอ ฉันได้รับความโชคดีอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันได้รับความโชคดีอย่างทวีคูณ ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญในทุกๆวัน ฉันดึงดูดแต่ความโชคดีตลอดเวลา ฉันเป็นคนสร้างความโชคดีได้ง่ายๆ ความโชคดีคือส่วนหนึ่งในชีวิตฉันในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณทุกๆความโชคดีที่ฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกๆสิ่งที่ช่วยประทานความโชคดีให้ฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณพลังรักอันไร้เงื่อนไข ที่ทำให้ฉันได้รับความโชคดีตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวฉันและรอบตัวฉันที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันพบกับความโชคดีตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณ ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิตบนเส้นทางแห่งความโชคดี สำหรับฉันทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ฉันคู่ควรกับความโชคดีที่ดีที่สุด ฉันได้รับแต่ความโชคดีและสิ่งดีๆเสมอ ฉันได้รับความโชคดีอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันได้รับความโชคดีอย่างทวีคูณ ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญในทุกๆวัน ฉันดึงดูดแต่ความโชคดีตลอดเวลา ฉันเป็นคนสร้างความโชคดีได้ง่ายๆ ความโชคดีคือส่วนหนึ่งในชีวิตฉันในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณทุกๆความโชคดีที่ฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกๆสิ่งที่ช่วยประทานความโชคดีให้ฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณพลังรักอันไร้เงื่อนไข ที่ทำให้ฉันได้รับความโชคดีตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวฉันและรอบตัวฉันที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันพบกับความโชคดีตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณ ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับความโชคดี ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันได้รับความโชคดีอย่างสม่ำเสมอ ฉันได้รับความโชคดีมาแบบง่ายๆ ฉันเปิดรับความโชคดีรอบทิศทาง ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิตบนเส้นทางแห่งความโชคดี สำหรับฉัน ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ฉันคู่ควรกับความโชคดีที่ดีที่สุด ฉันได้รับแต่ความโชคดีและสิ่งดีๆเสมอ ฉันได้รับความโชคดีอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันได้รับความโชคดีอย่างทวีคูณ ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญในทุกๆวัน ฉันดึงดูดแต่ความโชคดีตลอดเวลา ฉันเป็นคนสร้างความโชคดีได้ง่ายๆ ความโชคดีคือส่วนหนึ่งในชีวิตฉันในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณทุกๆความโชคดีที่ฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกๆสิ่งที่ช่วยประทานความโชคดีให้ฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณพลังรักอันไร้เงื่อนไข ที่ทำให้ฉันได้รับความโชคดีตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวฉันและรอบตัวฉันที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันพบกับความโชคดีตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณ